สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เรื่องอาการนอนไม่หลับค่ะ พลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียงจนเช้า มันทรมานจริง ๆ นะคะ
ครับผม เรื่องนี้เป็นปัญหากันเยอะจริง ๆ ครับเอ่อเราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งบทความสุขภาพดีๆ จากโรงพยาบาลชั้นนำอย่างศิริราช รามากรุงเทพอินเตอร์บำรุงราษฎร์แล้วก็มีข้อมูลเรื่องอาหารจาก Nestlé หรือแม้แต่วิดีโอสาธิตท่าโยคะง่ายๆ ก่อนนอนจากไทย พี บี เอส ด้วยครับ
ดีเลยค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะเจาะลึกกันไปเลยว่า เออทำไมคนเราถึงนอนไม่หลับกันนะ แล้วกลไกเบื้องหลังมันคืออะไร แล้วเราพอจะมีวิธีรับมือหรือว่าแก้ไขยังไงได้บ้าง ตั้งแต่วิธีง่าย ๆ ปรับพฤติกรรม อาหาร หรือเอ่อสมุนไพร ไปจนถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ ๆ เลย แล้วก็ที่สำคัญมากคือข้อควรระวัง โดยเฉพาะเรื่องยาต่างๆ ค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่สาเหตุก่อนเลยดีกว่าไหมครับทำไมถึงนอนไม่หลับกัน คือสาเหตุเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มีทั้งปัจจัยทางกาย ทางใจ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเลยครับ
ทางกายนี่หมายถึงพวกพวกประจำตัวหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นโรคประจำตัวบางอย่างเช่นเอ่อภาวะสมองเสื่อม ฮอร์โมนผิดปกติ หรือแม้แต่อาการปวดเรื้อรังตามตัวนะครับ หรือปัญหาการหายใจอย่างภาวะหยุดหายใจขณะหลับ อันนี้ก็เจอบ่อยมากครับ แล้วก็มีพวกสารกระตุ้นที่เราได้รับเข้าไป เช่น ชา กาแฟ หรือว่าแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์นี่เอ่อหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าดื่มแล้วหลับสบายแต่จริง ๆ ไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คือมันอาจจะทำให้รู้สึกง่วง หลับไปได้ง่าย ๆ ตอนแรกนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไปทำลายวงจรการนอน ทำให้หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก คุณภาพการนอนโดยรวมนี่แย่ลงเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วปัจจัยทางใจล่ะคะ พวกความเครียดวิตกกังวลต่างๆ นี้มีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห มีผลมากเลยครับ ความเครียดจากเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องความสัมพันธ์ หรือภาวะวิตกกังวลซึมเศร้า พวกนี้เป็นตัวการหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้สมองเรามันไม่ยอมพักผ่อน รบกวนการนอนอย่างชัดเจนเลยครับ
ส่วนปัจจัยแวดล้อมนี่คงเป็นเรื่องห้องนอนใช่ไหมคะ แสง เสียง อุณหภูมิ
ประมาณนั้นเลยครับ ห้องนอนที่มันไม่เหมาะสม สว่างไปเสียงดังไป ร้อนไปหนาวไป หรือการเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆ หรือแม้แต่คนที่ทำงานเป็นกะ เวลานอนไม่แน่นอน พวกนี้ก็กระทบหมดครับผม
พอจะเห็นภาพรวมสาเหตุแล้วค่ะ ทีนี้อยากเข้าใจเรื่องกลไกในสมองนิดนึงค่ะ ว่าความง่วงมันเกิดขึ้นได้ยังไง มีสารอะไรเกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับ มันมีกระบวนการทางเคมีที่น่าสนใจครับ เริ่มจากกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่ง ชื่อว่าทริปโตแฟน ที่เราต้องได้จากอาหารนะครับ ร่างกายเราจะเอาทริปโตแฟนเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินก่อน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความสงบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วจากนั้นเซโรโทนินเนี่ยแหละครับ จะเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่อ่าจะหลั่งเยอะตอนกลางคืน เหมือนส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า เอ้ย ได้เวลานอนแล้วนะ ประมาณนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าอาหารการกินก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ งั้นเรามาดูวิธีแก้ หรือวิธีส่งเสริมการนอนกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่ได้ยินบ่อยๆ เลย สุขอนามัยการนอน หรือ sleep hygiene เนี่ย มันคืออะไรต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆก็คือ การสร้างนิสัยและสภาพแวดล้อมที่มันส่งเสริมการนอนที่ดีครับ อย่างแรกเลยคือ เข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลาเดิมๆสม่ำเสมอ แม้แต่วันหยุดก็พยายามอย่าให้ต่างจากเดิมมากนัก อาจจะบวกลบสัก ยี่สิบ นาทีกำลังดีครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดห้องนอนให้เหมาะสม มืดๆ เงียบๆ อากาศสบายๆ อุณหภูมิพอดีพอดี ใช้เตียงนอนเพื่อนอนกับกิจกรรมทางเพศเท่านั้น ไม่ควรทำงานดูทีวีบนเตียง
อือหือ
ที่สำคัญคือ พยายามงดเล่นมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์อย่างน้อยสัก สามสิบ นาทีก่อนนอนครับ แสงสีฟ้าจากจอมันรบกวนการสร้างเมลาโทนิน
แล้วเรื่องออกกำลังกายล่ะคะ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้มากครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอดีต่อการนอน แต่ว่าควรจะเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ ในช่วงใกล้เวลานอนสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ เพราะร่างกายมันจะยังตื่นตัวอยู่ อาจจะทำให้นอนหลับยากขึ้นไปอีก
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าพยายามนอนแล้ว แต่มันไม่หลับจริงๆล่ะคะ นอนพลิกไปมาเกิน ยี่สิบ นาทีแล้วควรทำไงดี
อ๋อ อันนี้สำคัญครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่หลับ อย่าฝืนนอนต่อครับ ให้ลุกออกจากเตียงไปทำกิจกรรมเบาๆ ที่ผ่อนคลาย เช่นอ่านหนังสือที่ไม่ได้ตื่นเต้นมาก ฟังเพลงสบายๆ หรือนั่งสมาธิ พอเริ่มรู้สึกง่วงอีกครั้ง ค่อยกลับไปนอนใหม่ครับ
มีเทคนิคผ่อนคลายอื่นๆ แนะนำอีกไหมคะ เห็นมีพูดถึงโยคะด้วย
ครับผม การอาบน้ำอุ่นๆ ก่อนนอนก็ช่วยได้นะครับ หรือการทำสมาธิ ฝึกหายใจ หรือโยคะท่าง่ายๆ บนเตียง อย่างท่าบิดตัว ท่ากอดเข่า ก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อคลายความคิดได้ดี นอกจากนี้ก็เรื่องอาหารการกินก่อนนอน ควรเลี่ยงมื้อหนักๆ หรือดื่มน้ำเยอะๆ สัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน แล้วก็แน่นอน งดคาเฟอีนหลังเที่ยงวัน งดบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยครับ
แล้วมีอาหารอะไรที่เอ่อพอจะช่วยเรื่องการนอนได้เป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีกลุ่มอาหารที่มีสารอาหารที่เชื่อมโยงกับกลไกการนอนที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ เช่นนม หรือปลาที่มีไขมันดีอย่างแซลมอน ทูน่า ข้าวโอ๊ต อัลมอนด์ กล้วย กีวี พวกนี้จะมีทั้งทริปโตเฟน แมกนีเซียม วิตามินดี โอเมก้า สาม ซึ่งอาจจะช่วยได้
อ๋อค่ะ
ส่วนเอ่อน้ำผึ้งบางคนก็เชื่อว่าช่วยลดเครียด แต่ผลโดยตรงต่อการนอนหลับเนี่ยทางวิทยาศาสตร์ยังแบบว่าไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับ
แล้วถ้าเป็นสมุนไพรไทยล่ะคะ มีตัวไหนที่พอจะช่วยได้บ้างไหม
มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับใบขี้เหล็กครับ พบว่าสารสกัดจากใบขี้เหล็กในรูปแบบเม็ดเนี่ยช่วยให้คนที่มีปัญหานอนไม่หลับสามารถหลับได้เร็วขึ้น คือใช้เวลาน้อยลงกว่า สามสิบ นาทีหลังจากล้มตัวลงนอน แล้วก็ช่วยลดการตื่นกลางดึกด้วยทำให้คุณภาพการนอนโดยรวมดีขึ้นครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าลองปรับพฤติกรรม ลองอาหาร ลองสมุนไพรแล้ว ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี หรือสงสัยว่ามีปัญหาอื่นซ่อนอยู่ ทางการแพทย์จะมีวิธีตรวจหรือรักษาที่เอ่อซับซ้อนขึ้นไหมคะ
ครับ ถ้าปัญหามันเรื้อรังหรือรุนแรงจริง ๆ ก็ควรไปปรึกษาคุณหมอเลยครับ อาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม เช่นการทำ sleep test ซึ่งเป็นการตรวจการทำงานของร่างกายแบบละเอียดเลยขณะหลับ หรืออาจจะใช้ actigraphy ที่เป็นเหมือนนาฬิกาข้อมือคอยวัดการเคลื่อนไหวรูปแบบการนอน เพื่อช่วยวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริง เช่นอาจจะเจอว่าเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือโรคง่วงนอนผิดปกติ นาโคลัปซี่ครับ
แล้วถ้าตรวจเจอว่าเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับนี่ เขามีวิธีรักษายังไงบ้างคะ
ก็มีหลายวิธีครับ ที่นิยมกันก็คือการใช้เครื่อง ซี แพป เป็นหน้ากากช่วยเป่าลม สร้างแรงดันให้ทางเดินหายใจเปิดโล่งก่อนนอน หรือบางกรณีอาจจะต้องผ่าตัดแก้ไขโครงสร้างทางเดินหายใจ หรือมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างการฝังเครื่องกระตุ้นเส้นประสาทใต้ลิ้น เอช เอ็น เอส อันนี้จะคล้ายๆ เครื่องกระตุ้นหัวใจครับ แต่ไปช่วยสั่งงานให้ลิ้นไม่หย่อนไปอุดทางเดินหายใจตอนเราหลับ
อ๋อค่ะ ฟังดูมีทางเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องยานอนหลับ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ต้องย้ำมาก ๆ ครับว่า ยานอนหลับทุกชนิดเนี่ยต้องใช้ภายใต้การดูแลและสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น ห้ามไปซื้อมาใช้เองเด็ดขาดนะครับ เพราะมันมีผลข้างเคียงได้เยอะ เช่น ง่วงซึนอ่อนเพลียตอนกลางวัน ซึ่งมันอันตรายเพิ่มความเสี่ยงอุบัติเหตุได้ และที่น่ากลัวคือมันเสี่ยงต่อการดื้อยาแล้วก็ติดยาได้ง่ายมาก ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ ครับผม
นอกจากเรื่องติดยาแล้ว มีข้อควรระวังอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ยาบางตัวอาจจะไปกดการหายใจ ทำให้อาการกรนหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่มีอยู่เดิมแย่ลงไปอีกได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ห้ามใช้ยานอนหลับร่วมกับแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะไปเสริมฤทธิ์กัน กดการหายใจรุนแรงมาก อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยครับ เรื่องนี้ทุกโรงพยาบาลเน้นย้ำเหมือนกันหมดครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วการนอนหลับที่มีคุณภาพนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ปัญหานอนไม่หลับก็มีสาเหตุได้หลากหลาย วิธีแก้ก็มีหลายระดับ ตั้งแต่ปรับพฤติกรรมง่ายๆที่เราทำได้เอง ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ แต่ถ้าปัญหามันเรื้อรัง กวนใจชีวิตประจำวันมากๆ การไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ
ถูกต้องครับผม การเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงคือหัวใจสำคัญเลยครับ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ลองสำรวจกิจวัตรประจำวัน หรือพฤติกรรมก่อนนอนของเราเอง มีอะไรบ้างไหมที่เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว แต่เอ๊ะมันอาจจะส่งผลต่อการนอนของเราอยู่ก็ได้ แล้วถ้าเราจะเริ่มปรับปรุง จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เพื่อให้การนอนของเรามีคุณภาพดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ